สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับแบบที่มีชื่อว่าเอ่อ Destruction Pi อะไร Privacy อะไรไม่รู้นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะ ไม่ได้เล่น Roblox มาตั้งนานนะครับ อืม เออ นี่ผมนี่ขนาดผมเล่นในเอ่อ Samsung นะครับ Galaxy นะ อืม ลื่นๆมากนะ ดูดิ กราฟิกสวยมากเลยนะครับ อืม เกมทำลายนะ ลองยิงหน่อยดิ อืม ยิง อืม อืม ทำไมไม่แตกอ่ะ เอาเดี๋ยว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 ทำไมบ้านไม่แตก เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบ้านยังไม่แตก เอาแตกแล้ว เกมมันเพิ่งเริ่มไงนะครับ อาจจะแตกไปนิดหน่อย โอ้ <laughs> ผมปรับเสียงเบาๆนะครับ ปรับเสียงดังเดี๋ยวท่านผู้ชมหนวกหูนะ อืม โอเค ตุ่ม ตุ่ม เรียบร้อย นี่ไม่ต้องการละตรงนี้ ไป ตุ่ม อืม ประตูก็เหมือนกัน เกมทำลายสุด epic นะ เอา loading โล loading แล้ว เออ ระเบิดแหละ ผมปรับเสียงเบาๆนะครับ นี่ขนาดเบานะ volume นะ เออ เรื่อยๆดูว่า เก็บเลยแค่นี้แหละ อุ้ย ตัวตลก ไม่ต้องมา มามาไม่ต้องมาจัดการเราก็ได้ จ้าพี่ เฮ้ย สี่เจ็ดห้า เอามาลงมาซะ เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้าว อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มาดิ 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 มาให้แตะฉันดีๆ อย่า ได้ตานะครับ อือหือ อืม คือผมได้ตาอยู่แล้วอะนะครับ นี่ <laughs> ขี้เกียจเข้านะครับ อืม ขอใช้บิวทูเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ทรายระเบิดไหม ตุ๊บ อ้าว loading แล้ว โหดู ละเอียดมากเลยนะครับผู้ชม การทำลายแบบ อือแบบอะไรละเอียดหมดเลยอะนะตรงเนี้ย อืม เป็นรูเลยอะ กระจกก็ ทิ้งนี่หก เหลือหกสิบ frame rate นะ <laughs> frame rate ตันได้แค่นี้ซัมซุงอะน่าจะตันได้แค่นี้หรือไม่ก็ เจ็ดสิบแปดสิบประมาณเนี้ยตันได้แค่เนี้ย ไม่รู้นะครับ อืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม อืม อืม อืมทำลายได้หมดเลย ขอปิดเสียงหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นอะไรที่มันพิเรนพิเรนหน่อยนะ อย่างเช่นบ้านที่มีระเบิดอ่ะเออ จะได้ระเบิดจะได้ระเบิดเละนะไม่อยากให้ดังดังนะ นี่บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมี เอ่อ จะมีถังอะไรก็ไม่รู้นะครับ มา เตรียมพร้อมยัง วอลลุ่มให้ต่ำหมดอะเออ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย อ้อ อ้าวไม่ระเบิดล่ะ เห็นไหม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  นะนะ <laughs> ระเบิดเละเลยนะครับเล่นเขาเรียกว่าเล่นอย่างนี้นะครับ อืมเอาไม่เอาวินถูดีกว่าขี้โกงนะ <laughs> ขี้โกงเกียร์เชลเลอร์ดาเมจไม่เอานะ เนี่ย โฆษณา ไม่ต้องโฆษณาแล้วจ้ะตูม นี่ ต้องอย่างนี้ รีไซเคิลนี่ เป็นรูเลย ดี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 เดบุกบ้านบุกบ้านบุกร้านนะครับอืม อืมอืมทำร้ายหมดเลย เกมอะไรครับเนี่ย ตัวบล็อกสร้างเองนะไม่ใช่ผมสร้างนะไม่ใช่ผมเป็นคนสร้างนะจะทิ้งลิงก์แบบด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้ก็สนุกนะคลายเครียดการทำลายนะเออ อืม เอ้ย เฮ้ยมีการวางตรงนี้ด้วยอะชั้นวางอะดูดิมันจะเป็นไงบ้างเอ่ย โอ้โห เป็นรูนะ เฮ้ยขวดน้ำ มีแต่น้ำอัดลม ไม่ชอบอ่ะเออนะครับ นี่ นี่ เนี่ยบ็อกซี่อะไรไม่รู้นะลมตูม อ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง ระเบิด ตูมนะ ยิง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  ยิงจะจะจะ นี่ เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เขาเรียกเคาน์เตอร์ วางยังไงอ่ะ อืม เคาน์เตอร์ไม่ต้องมีแล้วเออ เออ เป็นรูเลยอ่ะเนี่ย คือมันต้องสมจริงอยู่แล้วอย่างเนี้ยดูดิชมนี่ เออเย็นที่วางนี่ที่วางนี่นี่ นี่ วาง จะเป็นยังไงบ้าง เอ้ย มันไม่แตกอ่ะ ยิงแล้วนะ อืมทำลายตรงนี้ก็หมดละเออ เล่นเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่น <laughs> คือแบบ นี่ นี่ นี่หายไปเลยอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมอัดไปกี่นาทีแล้ว อ๋อ อ๋อ เจ็ดนาทีเองเอาไปถึงสิบนาทีอ่ะเออแค่นี้ก็พอนะครับ พอสมควรแล้วนะครับอืม เดี๋ยวจะเล่นมุกอีกเดี๋ยวเล่นมุกอีกนะ นี่ต่อ นะ มานะครับท่านผู้ชม โอเค part หน้าอาจจะมี episode ที่สองนะครับ อืม episode ที่หนึ่ง ก็สิบนาทีแล้ว เออยิงป้าย stop อืมป้าย stop ขาดนะ พี่ไม่ต้องบอกก็ได้ อืม วางไปนะครับท่านผู้ชม อีเจ้าฮึเจ้าอีเจ้าเรียบร้อยแตกครับ แตกยิง ยิงไม่ได้เรื่องเลย ว้าวแววแหว่งไปข้างหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ นี่วางไป เฮ้ยวางเลยดิ โอเค เฮ้ยเดินไม่ได้ ทุกชมเดินไม่ได้ โอเคต้องกด reset เออผม ต้องทดสอบ frame rate แล้วล่ะนะ frame rate อะเท่าไหร่นะ หมายถึง ซี พี ยู อะนะ แต่จะมาดูบ้านหลังนี้นะครับ จะปิดเสียงให้มันเบาๆนะ ปิดดังมากไปก็ไม่ดีนะ โอ้ เออ เออ เอาขวาไม่ได้ ทุบละกัน อืม ยิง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  ฮ่า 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 แบบมันจะแหลกเท่าไหร่ ไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ โอเคก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย